นี้ตัดผมให้คุณแม่ คุณแม่ผมยาวแล้ว
แล้ว ขี้ไคลมันเอาออกเองได้ มันก็ถูของมันเรื่อยๆ
มัมถูขี้ไคลเรื่อยๆใช่ไหม
ถูเรื่อยทุกวันเลย ก็เอาน้ำเอาผ้า ซักน้ำเย็นๆมาแล้วก็เอามาโปะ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 ไว้
อัดเสียงจังเลยนะ
แล้วก็เอามือเขี่ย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 
Hi everybody, today is Sunday. I'm cutting hair for my mother. Her hair is very long.
ฮะ
Her hair is very long, so I cut for her.
มันยาวแล้ว
ตัดผมให้คุณแม่ค่ะ วันนี้ผมยาวแล้วอ่ะ อัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่
ตัดคลิปให้ไอ้ตัดคลิปว่าตัดผมให้คุณแม่ค่ะ คุณแม่ผมยาว อ่ะมีแบตเตอรี่หมดอีก
เอากรรไกรตัดไปก่อน
นี่จับหัวค่อยๆเลย
ขอโทษค่ะ เดี๋ยว
กลัวเจ็บ
ขอโทษนะคะ
ยาวมีเยอะแยะเลย
ขอโทษนะคะ
เวลาแม่เอาผ้าเย็นมาแม่ก็ เช็ดจนไปถึงคอนู่น
อืม
ขอโทษนะคะ
สีผมแม่กำลังฮิตตอนนี้เลยอะ
พูดมีมารยาทไว้ เราจะได้เข้า อะไรนะ
เจ้าค่ะ
จะได้เข้านิสัย
เจ้าค่ะ คุณแม่เจ้าขา คุณแม่ของลูกเจ้าขา
เข้านิสัยเราแล้ว เราไปทำอะไรให้ใครที่อื่น คนอื่นเขาก็จะได้บอกว่าอุ้ย
น่ารัก
ทำไมพูดจาเพราะเหลือเกิน ทำไมมารยาทดีเหลือเกิน
อ้าวหนูก็พูดเพราะกับแม่นะ หนูไม่พูดเพราะตรงไหน
แม่เป็นเด็กอะ เป็นเด็กสาวทำอะไรให้ใครเขาก็ว่า แม่เอ๊ะ
Hi everybody, today is Sunday. I'm cutting my hair for my mother. Sunday the 9th of August. Cutting hair for my mother.
เขาก็ชมว่า ลูกยายทองคำเนี่ยพูดจาน่ารัก พูดจาดี ดี
Her hair is too long. Need to cut.
เคยตัดผมเองยังจำได้หรือเปล่า
แม่อยู่เฉยๆ
แม่อยู่เฉยๆสิจ๊ะ
<laughs> ตัดผมเองนะคะ เมื่อก่อนนี้อยู่ซอยหนึ่งอะ
เมื่อก่อนแม่ตัดผมเอง
น้องตารู้เปล่า มีใครพูดหรือเปล่า ยายตัดผมเอง ยอดคนไหมล่ะ
ยอดคน
ตัดผมเองเลย เอากระจกส่องหน้า เอากระจกส่องหลัง
แม่เอียงนิดนึงโอเค โอเค เอียงหน่อยนะ
คนเราทำอะไรสำเร็จได้ สิ่งนั้นคือชัยชนะของเรา เราก็เป็นคนเก่ง
แบตเตอรี่หมดอันนี้แบตเตอรี่หมด
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาแบตเตอเลี่ยน
ไม่ชอบ
ได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยิน
เอา
ไม่เอา
<laughs>
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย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  ไม่เอาแบตเตอรี่เหรอ มันไถได้หมดหัวเลยูนะ
หนวกห หูเขาไม่ชอบ
หูเป็นอะไรไม่ชอบ
ไม่รู้เขาไม่ชอบ หัวเขาก็ไม่ชอบ
พี่ต้องไปทางนู้น